สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลเนี่ยเห็นไหมเต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะ ต้องบอกว่าทีมเนี้ยผมจะบอกว่ามีทีมอะไรบ้างนะนี่ เนี่ยล่าสุดผมก็ใส่ตัวนี้ครับนี่ลิเวอร์พูล มาเดี๋ยวมาเปิดดูกัน เดี๋ยวกันนะทุกคน นี่ เต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนแล้วกัน ดูกันนะ โอเค เออทุกคนมันกลับด้านว่ะเดี๋ยวผมขอเอาออกมาด้วยนะ มันเกือบจะกลับด้านทุกตัวทุกคนพลาดไปนิดนึงนะ เดี๋ยวก่อนนะ ให้มันออกมาก่อนแป๊บนึงมันจะได้รู้ว่ามันเป็นไงบ้าง นี่ ทุกคน อันนี้คือลิเวอร์พูลนะนี่ลิเวอร์พูลตัวนี้ผมจำได้ว่าเป็นฤดูกาลไหนมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ผมไม่ใส่นานมากแล้วนี่ตัวเนี้ย นี่ นี่ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะ นี่เก้าหกอย่างเดียวมีแค่นี้ มีแค่เก้าหกอย่างเดียวทุกคนนี่ ไม่ได้สกรีนชื่อชื่อใครใส่ลงไปเลยนะนี่ แล้วก็มานี่เสื้อตัวที่สอง เดี๋ยวให้ดูก่อนนะผมขอเอามันออกมาก่อน เดี๋ยวนะ จะได้เห็นนะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นว่าเสื้อตัวนี้เป็นตัวอะไร นี่ อันนี้ครับเสื้อบาเยิร์นมิวนิกนะทุกคนจำได้นะผมได้รีวิวไปเมื่อประมาณ สามสี่เดือนก่อนนะเออไม่ใช่ดิประมาณ เจ็ดแปด เดือนก่อนผมจำได้นี่ทุกคนนี่ตัวเนี้ย นี่ แล้วก็มีตัวประมาณนี้เลยนะนี่ เป็นเสื้อฟุตบอล Adidas ตัวแรกของผมนี่ตัวนี้ นี่ผมได้รีวิวเป็นคลิปแรกของ การรีวิวเสื้อฟุตบอลของผมนะเป็นเสื้อตัวแรก ถามว่าผมเชียร์ทีมไหนไหมผมเชียร์อยู่นะทุกคนผมเชียร์ทีมนี้อยู่ นี่ก็ รักอยู่นะนี่ ไปเดี๋ยวมาดูเสื้อต่อไปกัน นี่ มันกลับด้านทุกตัวเลยทุกคนตัวนี้กลับไหม เนี่ยเนี่ยตัวนั้นมันไม่ได้กลับทุกคนนี่ แล้วก็มาตัวนี้มาต่อ นี่ อันนี้ก็เป็นเสื้อลิเวอร์พูลเหมือนกันนะนี่ตัวเนี้ยเสื้อลิเวอร์พูลเหมือนกัน อันนี้ดูการไหนวะผมไม่รู้ว่ะมีแค่เก้าหกอย่างเดียวนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันนี้มันก็ยังเป็นไนกี้เหมือนเดิมนะนี่ตัวเนี้ยไนกี้เหมือนเดิมมันยังไม่เปลี่ยนอะไรเลย เดี๋ยวนะ อันนี้มัน เอออันนี้ก็ แล้วก็นี่ครับทุกคนนี่ตัวนี้ ผมจะแนะนำมาก เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกคน ผมต้องมันมันเกือบกลับด้านทุกตัวทุกคน ผมต้อง ให้มันออกมาก่อน เอามันออกมาแป๊บนึง นี่ นี่ครับนี่ ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะนี่ ลิเวอร์พูลสีขาว ตอนแรกๆผมก็เคยเห็นสีแต่สีแดงนะทุกคนนี่คนอาจจะไม่เคยเห็นนะนี่ลิเวอร์พูลสีขาวนะตัวเนี้ยเออ นี่ เออแต่รู้สึกมันมันตาตรงเนี้ย มันแปลกๆนี่ทุกคนนี่ตัวไนกี้ตรงเนี้ยเห็นปะนี่เป็นลุงอย่างนี้นะ มัน มันถึงโค้งข้างบนนี่ผมก็เคยเห็นนี่ทุกคน แล้วก็ข้างหลังจะเขียนว่าแชมเปี้ยนด้วยนะนี่ อันนี้อาจจะเป็นเสื้อที่ใส่แบบใส่ รับรางวัลนะนี่ทุกคน ผมไม่รู้ว่าเป็นฤดูกาลไหนนะ ถ้ามีฤดูกาลต่อไปดูผมจะเอามารีวิวนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสื้อฟุตบอลตัวใหม่ที่ผมไม่เคยมา นี่เดี๋ยวหาก่อนนะ มีตัวอื่นอีกไหม เออเสื้อตัวนี้ทุกคน คุณคุ้นไหมตัวเนี้ยผมก็ใส่ถ่ายคลิปอยู่นะนี่ตัวเนี้ย นี่ทุกคน นี่นะ เสื้อตัวนี้อุ้ยกลับด้านว่ะกลับด้านทุกคน นี่ครับตัวเนี้ย ผมจำไม่ได้ว่าเป็นฤดูกาลไหนนะนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้อ่ะมันเป็นฤดูกาลไหนไม่รู้แต่จำได้ว่ามันยังใช้ไนกี้อยู่แล้วก็ตาโลโก้อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนี่ตรงนี้ทุกคนนี่เป็นตาหงหงอย่างเงี้ย นี่เป็นมี แอล เอฟ ซี นี่ทุกคนย่อมาจากลิเวอร์พูล F ฟุตบอลคลับ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีตัวอื่นไหม อ่านี่ทุกคนตัวนี้ แนะนำเลยตัวนี้ นี่ตัวเนี้ยผมเพิ่งเคยรีวิวไปเมื่อกี้นะนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนี่เป็น Adidas นะทุกคนนี่ อย่างที่ผมบอกไปว่าเก็บนี้เป็นเกรด player นะนี่ดูดิ เกรด player จริงๆทุกคนดู มันเป็นเนื้อสัมผัสแบบยางเลยทุกคนนี่ ไม่รู้ว่านี่ของแท้หรือของปลอมนะ นี่ไม่แน่ใจจริงๆ นี่ อันนี้เป็นฤดูกาลใหม่ล่าสุดที่เขาที่ผมบอกว่าเขาเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลยครับนี่ นี่ ตัวนี้ นี่ทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วนี่ แล้วก็ต่อไปนะ อืม นี่ อีกตัวหนึ่งทุกคน นี่ ไอตัวนี้เป็นเกรดแฟนบอลทุกคนนี่เกรดแฟนบอลนะนี่ เนี่ยไม่เชื่อดูเลยนี่ตัวเนี้ย นี่ เป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ เกรดแฟนบอลใหญ่แบบนี้นะ นี่เสื้อตัวนี้ใหญ่มากเลยและข้างหลังก็ไม่ได้สกรีนอะไรด้วยนะนี่ อย่างที่บอกว่าข้างหลังก็ไม่ได้สกรีนอะไรนี่ไม่ได้สกรีนชื่อใครเลยนี่ประมาณนี้ ผมก็มีประมาณนี้ทุกคน ขอหาก่อนนะเผื่อจะมีตัวอื่นอีกไง มันอาจจะมีตัวอื่นก็ได้ผมก็อาจจะหาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้ เออนี่ทุกคนนี่ตัวนี้ ตัวนี้นะทุกคนนี่ ผมยังไม่ได้รีวิวเลยตัวเนี้ยนี่ มันเป็นฤดูกาลไหนไม่รู้อ่ะผม ดูฟุตบอลแต่ผมจำไม่ได้นี่ตัวเนี้ยทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวก็นะหาตัวอื่นก่อน มันอาจจะมีอีก เออนี่ตัวนี้ นี่ เออตัวนี้ทุกคนนี่ นี่นะตัวนี้ เสื้อของทีมบาร์เซโลนาหรือว่าบาร์ซ่านะทุกคนนี่ตัวนี้ นี่เป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ นี่ บาร์ซ่านะนี่ที่ผมใส่อ่ะ ถามว่าผมเชียร์ทีมนี้ไหมผมก็เชียร์อยู่นะ แต่ผมซื้อมาส่วนใหญ่เป็นเสื้อลิเวอร์พูล นี่ ตัวนี้ ตัวใหญ่นี่เสื้อตัวนี้ทุกคน แล้วก็นี่ ข้างหลังผมสกรีนไปแล้วนะนี่ลามินยามานี่ทุกคนตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะมันมันอาจจะมีตัวอื่นด้วย นี่ไงตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ผมอาจจะยังไม่มีโอกาสได้รีวิวนะตัวตัวเนี้ย ทุกคนในช่องที่เคยดูเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะนี่ตัวนี้ นี่เป็น นี่เสื้อฟุตบอลลิเวอร์พูล ปีที่แล้วนะนี่ทุกคนฤดูกาลปีที่แล้วนี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอาดิดาสนี่ทุกคน ประมาณนี้เลย นี่ ประมาณนี้เลยทุกคนนี่ผมยังไม่เคยใส่รีวิวลงช่องเลยนี่ทุกคนตัวเนี้ย นี่แล้วก็ข้างหลังสกรีนชื่อใครด้วยนะดูดินี่หลุยส์ดีอาร์ตเบอร์เจ็ดนี่ทุกคนหลุยส์ดีอาร์ตเบอร์เจ็ดนะ ประมาณนี้เลยดิใหญ่ประมาณนี้ด้วย แล้วมันอาจจะมีตัวฟุตบอลอีกด้วยนะเดี๋ยวผมขอหาก่อน ที่ไหนวะ เออนี่ไงทุกคนนี่ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลอันนี้นะทุกคน ฤดูกาลไหนไม่รู้อ่ะนี่ประมาณนี้ตัวนี้ทุกคนนี่ นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็นเสื้อที่ผมได้มาอยู่นะนี่ ไม่รู้ว่าได้มาตอนไหนนะนี่ ตัวนี้แล้วว่าข้างหลังนี่ครับนี่ สกรีนเบอร์แปดโซบอสไลน์นี่ทุกคนนี่โซบอสไลน์เบอร์แปด เดี๋ยวก่อนนะ หาก่อน มัน มันมีตัวอื่นอีกไง แต่ผมไม่รู้อ่ะมีตัวไหนบ้าง อันนี้ผมเออนี่ตัวนี้ตัวนี้ทุกคนนี่ตัวนี้ นี่ ผมยังไม่ได้รีวิวเลยตัวเนี้ยผมยังไม่เคยรีวิวเลย ประมาณนี้ทุกคนนี่เสื้อลิเวอร์พูลนะ ผมไม่รู้ว่าฤดูกาลไหนดิ ตัวนี้ทุกคน ไม่รู้ได้รีวิวยังไม่ได้ดูต้นนี่เลย เดี๋ยวก่อนนะหาหาก่อน เอออันนี้เอาไปแล้ว
So bounce, bitch.
หาก่อนนะทุกคนเผื่อมีอยู่ มันเยอะจริงๆทุกคนเสื้อฟุตบอลผมเนี่ย อันนี้ก็เอาไปแล้ว อันนี้ก็เอาไปแล้วนี่ เดี๋ยวนะตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาไปแล้วนะที่ผมมองว่าเป็น ดี อาร์ นี่ นี่นะทุกคน หาก่อนนะ เสื้อเยอะมากจริงๆเออนี่ก็เอาไปแล้วนี่ โอเค อันนี้ผมใส่ก็เป็นกระเป๋าพ่อผมนะ จริงๆผมเก็บไว้ในห้องเสื้อผ้านี่ไงทุกคน ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ